เนี่ย ผมจะมา สำรวจไอ้วิหารเนี่ยให้ทุกคนได้ดู นี่ดู ตายซะโอ้โถเอ้ยฉัน ขอหอกหน่อย Lethal Spear โอ้โถเอ้ย คือการทำคลิปมันต้องยากจริงขนาดนั้นเลยหรือไงวะมันไม่ต้องตัดหาอะไรทั้งนั้นแหละโถ่เนี่ย คือวิหารลงมาจากตรงนู่น นู่นนู่นไอ้สะพานนู่นน่ะเห็นไหมนี่นี่ดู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 มันวิหารเนี่ยมันชื่อว่ายานากะชายเออจะตัดคลิปให้ดูนี่นี่นี่ เห็นไหมนั่นน่ะอาจจะวิหารตรงนั้น แล้วก็บินลงมาแบบนี้บูม บูมแบบนี้ วุบ วุบวุบวุบอืมเมื่อกี้เลยไปแล้วรอบนึงแต่คลิปมันทุเรศมากคือแบบคลิปมันโคตรหนาคลิปมันปัญญาอ่อน มันเนี่ยไม่ได้ให้ดูเลยคือแบบ ให้ตายเถอะ แบบคลิปเนี่ยนะแป๊บเดียวจบเล่นวิหารเดียวเออดูดูนี่ อ่าเนี่ยลงมาแล้วดูดู skip เลย skip เลยโหมา ลงมาอะไรนี่นี่ Chapter The Heaven ยานากาชอย นั่นแหละ เนี่ยเห็นนี่ไหมเห็นท่อนะไหม มันได้ใส่ระเบิดลงไปเนี่ยรู้ๆกันอยู่เกมมันทำมาให้ใส่ระเบิดแล้วก็ลงไปปุ๊บ อ่าแล้วก็ระเบิดเป็นไงอ้าวเฮ้ย อะไรวะ แล้วก็เห็นระเบิดไอหินนั่นไหมที่แบบ มันมันพร้อมที่จะให้เราระเบิดอะแต่มันไม่ใช่ทุกคนคือมันแบบ อ่าลงไปใช่ไหมแล้วก็ระเบิด ปุ้มขึ้นไปใช่แต่หินมันไม่ได้แตก แล้วทีนี้มันมีบันไดไว้ให้เราทำไมเพราะมันไม่ให้เพราะมันเอาไว้ให้เราขึ้นไปไงทุกคนนี่แล้วทำไงเราเอาหินเนี่ยระเบิดเนี่ยวางเอาไว้เออแล้วทีนี้ก็ทำไงต่อเอาหินเนี่ยเอาไว้โอ้ เนี่ยถ้าใครรู้อยู่แล้วไม่ต้องสนใจไม่ต้องมาดูเนี่ยแต่เอาเป็นว่าคือเกมมันสนุกผมอยากให้ทุกคนได้เล่นเนี่ยดูนะเดี๋ยวระเบิดขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน ปุ้มอ้าเป็นไงทีนี้ทำไงต่อตื่นแล้ว เราก็จะได้ขึ้นไปข้างบนไงโอ้โถเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมลืมนี่ไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ลงไป เฮ้ย เฮ้ยขึ้นไป ขึ้นไป ไปบนขึ้นไปเร็วๆหน่อย dead air dead air ไม่ดีนะรู้เปล่า ไม่ไม่อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใช้เดี๋ยวนี้อ่ะขึ้นไป เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหีบหีบหีบนู่นเออนี่แล้วก็มันจะมีดาบชื่อว่า เอทโฟร์ อ่าดาบ เอทโฟร์ แต่ของเราเต็มใช่ไหมไม่เป็นไรเราจะเอาอันนี้ เราจะเอาไอ้นี่ออก ไม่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 ไอ้นี่เหรอไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เอานี่ออกดีกว่าผมอยากเอาไอ้นี่ออกเออ ไม่ไม่ใช่ดิเว้ยโห อ้าว แกนี่มัน ผมต้องทำไงเนี่ย ผมต้องทำไงเนี่ยลงไปข้างล่างเหรอโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ต้องลงใหม่แล้วเราจะได้กระโดดขึ้นไปได้ไง ปูม ทางไหนทางนี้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 อ้าให้ตายเถอะนี่ป่ะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมงั้นเราดูกันไปปุ้มเอาต้องถอยหลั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 งแล้วก็ระเบิดปุ้มปุ้มเอาไงเราเออนี่ไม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 ่เรายังไม่ได้ทิ้งของเลยรู้แล้วนะของเต็มรู้แล้วเราก็จะเราทำไงนี่โยนทิ้งไปของไร้ค่าโอเพ่นเว้ยเออเตะเลยเออนี่แหละของโอ้มันมีแค่นี้แหละการทำคลิปเนี่ยมันไม่ต้องมาจดอะไรนู่นนี่นั่นหรอกทำแบบนี้แหละโอ้นี่ได้ Spirit Orb แล้วอ่าแตกแล้วก็ปูมเรียบร้อยเนี่ย Your resourcefulness in overcoming this trial speak to promise of hero สัญญาให้กับวีรบุรุษอะไรสักอย่างที่ทำอะไรสักอย่างในนามของพระเจ้าฮิเลียข้าขอมอบ Spirit Orb นี้ให้เจ้าปิ้วอ่า Spirit Orb เออในคลิปเนี่ยแค่นี้มันมีแค่นี้แหละโอเคจบแล้วนี่จบเรียบร้อยตัดคลิปจบเรียบร้อยอ่าสวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ